ค่ะ มาดูความสวยน่ารักแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์บ้างดีกว่านะคะ คอนเทนต์ตัวนี้เป็นคอนเทนต์แบบน่ารักน่ารักนะคะ ไม่มีอะไรมากแค่มาแจ้งข่าวกันเนาะคำว่า Lisa สวยถูกลิขสิทธิ์คืออะไรนะคะ ขอขอบคุณเพจต้นทางฟุตบอลนะคะ แอดไปนำข้อมูลมาจากของเขาเนาะเขาบอกว่าประมวลภาพ Lisa in London มาแล้วนะคะ มาแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ เพราะว่าชุดภาพทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ถ่ายโดยนี่คุณพี่สปอนเซอร์รายใหญ่นั่นเองค่ะ ทางเพจเขาบอกว่าทาง พี อาร์ ของ Guinness นะคะ ติดต่อมาพร้อมกับส่งรูปมาให้ถึงที่เลยนะคะ แล้วก็กำชับว่าเอารูปไปใช้ได้เลยนะ ไม่มีติดลิขสิทธิ์ค่ะ โดยแฟนๆของน้องลิสเนี่ยสามารถ Copy และนำไปใช้ได้เลย ก็คือเซฟลงเครื่องเซฟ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 ได้เลยนะคะทุกคน แล้วเขาก็ให้ข้อมูลต่อว่าอย่างที่ทราบกันว่า Guinness นะคะร่วมฉลองโมเมนต์สุดยิ่งใหญ่ดึง Lisa มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก North London Derby Match นะคะระหว่างสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลแล้วก็สโมสรฟุตบอลนะท็อตท็อตแนมฮอตสเปอร์ สเปอร์ก็พอเนาะ โดย Lisa ได้รับเกียรติให้ลงสนามนะคะ และเป็นผู้มอบเหรียญให้กับผู้ตัดสินก่อนการโยนเหรียญเลือกแดน ณสนามเอมิเรตสเตเดียมของอังกฤษค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ อันนี้เขาก็เขียนชัดเลยว่าน้องได้รับเกียรติเป็นผู้มอบเหรียญนะคะทุกคน ซึ่งก็เป็นโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะชาวไทยที่ได้เห็นน้องลิสข้ามจักรวาลไปทำหน้าที่นี้เขาก็บอกว่าย้ำอีกครั้งนะจ๊ะ รูปเหล่านี้เซฟไปใช้ต่อๆกันได้เลย เขาจัดมาให้แล้วเราก็ใช้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังทิ้งท้ายอีกด้วยว่าต่อจากนี้น้องลิสเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกจาก Guinness นะคะ แล้วก็ Lisa อยากให้ทุกคนติดตามกันเลย ซึ่งก็มีหลายคนบอกว่าตอนนี้เซฟเรียบร้อยแล้วเซฟแบบรัวๆเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห ความน่ารักนี่ น่ารักแบบ ทรี ดี น่ารักแบบเหนือจริงนะคะนี่ แม่ผึ้งน้อยก็เดินลงสนามแบบนี้เลยนะคะ โอ้ น่ารักมากจริงๆนะคะ เพราะว่าเอ่อเขาเองเนี่ยอยู่ในสนามอยู่แล้วเนาะในฐานะสปอนเซอร์นะคะ ภาพก็จะออกมาชัดแจ๋วแหววแบบนี้ละค่ะ ก็ถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็เอ่อที่เป็นคลิปให้น้องด้วย ซึ่งก็ขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะคะ ว่าเจ้าเสื้อผึ้งน้อยที่หลายคนบอกน่ารักจังเลยนะคะ เป็นของแบรนด์ Company ค่ะ เป็นรุ่น Women Blue นะคะ Cotton Bodysuit ด้วย คือจริงๆแล้วตัวเสื้อเนี่ยเป็น Bodysuit ลงไปข้างล่าง แล้วก็ใส่กระโปรงทับนะคะ จะไม่ใช่เชิ้ตธรรมดาตัวยาวนะคะ ราคาก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ส่วนที่เป็นที่เลื่องลือนะคะ หลังจากลงสนามปุ๊บเลยก็คือผ้าใบ sneaker หลุยส์วิตตองของน้องนั่นเองนะคะ เป็น Footprint Soccer ค่ะ ก็ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท แอดว่าก็คงไปตามหาอะไรไม่ได้แล้วล่ะเนาะ น่าจะโซเอาหมดแล้วนะคะ อ่าวันนี้เป็นคอนเทนต์น่ารักน่ารักที่เอามาฝากกันนะคะ ภาพเซตนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย เดี๋ยวแอดจะลงใน community ของเราไว้ด้วยนะคะ ก็เก็บไปใช้การตั้งหน้าจงหน้าจออะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ